ชุมชนคุณธรรมวัดสุทธานิวาส ตำบลบ้านแป้น อำเภอโพนนาแก้ว จังหวัดสกลนคร เป็นชุมชนชาวเผ่าย้อที่ได้นำพลังบวร บ้าน วัด โรงเรียน มาเป็นพลังขับเคลื่อนให้ทุกคนได้อยู่ดีกินดี ตื่นเช้ามานะครับ จะมีปู่ย่าตายาย พาลูกหลานใส่บาตรทำบุญกันเป็นประจำ และสักการะศาลเจ้าเมืองเก่าหนองหาน นั่นก็คือพระยาสุวรรณพิงคาร และพระนางนารายณ์เจงเวง ใครที่เป็นขาช็อปนะครับก็จะมีผลิตภัณฑ์จากต้นกก ผ้าคราม ที่นี่เป็นชุมชนที่อยู่ติดกับหนองหาน จึงมีกิจกรรมล่องแพทะเลสาบน้ำจืด เห็นภาพพระอาทิตย์ตกดินลับผืนน้ำ หรือตะวันรอนที่หนองหาน ตอนเย็นก็จะมีลานวัฒนธรรม สู่ขวัญ กินข้าวพาแลง
อากาศดี ดินงาม น้ำใส อาหารอร่อยไทยโยน่ารัก บ้านพักสะอาดปลอดภัยระเบิด